สวัสดีครับผมช่างหยุยจากร้านป๋าชัยไอทีครับวันนี้มีงานด่วนเข้ามาเป็นLenovo ThinkPad นะครับ L430 อาการมันจอแตก
อ๋อ
ลูกค้าทำตกมอเตอร์ไซค์มา บิดเลย รุ่นนี้พลาสติกมันยังดีอยู่เดี๋ยวเราจะลองแก้เรื่อง body พลาสติกให้ด้วยแล้วก็เปลี่ยนจอ จอนิ่มจอ slim มีของเลยลูกค้ารีบครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวจัดการให้ โอเคดูลูกพี่เขาแกะได้เลย รุ่นนี้ body แกะจอมันไม่มีน็อตขอบจอนะ งัดได้เลย ดูเลยครับ
งัดเลยอ่ะช่าง
อืมนะครับเลย
ไม่มีน็อตไม่มีอะไรเป็นเดือยเฉย
ใช่ น่าจะมี มีอยู่สองตัว สองฝั่ง
ถอดแบตตามสูตรนะจะทำอะไรก็ช่างถอดแบตไว้ก่อนใช่ไหม
เออ
40 พินป่ะ
เดี๋ยวต้องดูข้างใน
วันนี้นี่ช่างหยุยสั่งอย่างเดียวเลยไหมวันนี้
40
โอเค
มีการสะกิดให้ดูนาฬิกาเลยนะ
นี่น่าจะแก้ไม่ได้หรอก
อ๋อไอ้ที่ว่าฝาแตกข้างหลังอะนะดันไม่ออกเหรอ
อืม ไม่ใช่ใส่กาวก็ไม่ได้ใส่กาวมันจะซึมออกไปข้างนอกไง
อ๋อ
ข้างในมันก็มีเทปกาวติดอยู่ เนี่ย เดี๋ยวเอากาวร้อนหยอดให้หน่อยนึงก็ได้
แล้วมันจะไม่เป็นรอยขาวๆเหรอ
ก็เป็นนิดหน่อยแหละทำไงได้มันแตก
แต่ก็ดีกว่าแตกดีกว่าปล่อยไว้ใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นบริการเสริมของร้านใช่ไหม
อืม
เห็นเมื่อวานก็ซ่อมอะไรเสียอ๋อ อะไร โอเมน ตกมอไซค์เหมือนกัน มุมแตก
ใช้กาวหยอดข้างใน หยอดข้างนอกแล้วมันจะเลอะ
เห็นรอยเหรอ่ะ
อืม หยอดข้างนอกแล้วมันเลอะ
A few moments later.
แง้มติดจะแตกหมดเลย
จอใหม่มาแล้ว ตอนนี้ช่างก็จะเปิดทดสอบก่อนใช่ไหมก่อนประกอบ
ใช่ ต้องเช็ดก่อน โอเค
ใช้ได้แล้ว
ใช่ได้ ให้มันเข้าก่อนเดี๋ยวก็ชัตดาวน์
ช่างหยุยจอพวกนี้นี่มันเป็นจอชนิดอะไรเนี่ย
LED
LED
ครับ
แล้วจอโน้ตบุ๊กนี่มันมีเป็นพวก AMOLED เหมือนโทรศัพท์ปะ AMOLED Super AMOLED อะไรพวกเนี้ย
ไม่มีเห็นมีแต่ความละเอียดก็เป็นพวก IPS ไปเลย
มันเป็น IPS คือดีสุดของโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่ก็เป็น IPS
ใช่ใช่ ใช่ โอเคครับ เสร็จแล้ว เรียบร้อย เปลี่ยนจอใหม่ เรียบร้อย แล้วก็ช่างเอกดัน body ให้ด้วยเห็นไหม
ซ่อมเรียบร้อย
เรียบซ่อมให้เรียบร้อยนี่แถมทำให้
เป็นบริการพิเศษของทางร้านว่างั้นเถอะ
ถ้าแถมได้ก็แถมไม่ได้คิดตังค์หรอก ถ้าทำได้นะ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนจอใหม่เดี๋ยวก็ส่งงานลูกค้า จอมีฟิล์มให้ด้วยนะ ฟิล์มจากโรงงาน
ค่อยลอกออกเหรอ
ลอกออกเอง ไม่ต้องไปเสียติดเพิ่ม ครับ ก็โอเคเรียบร้อยสำหรับ ลูกค้าท่านใดอยากมาซ่อมร้านเรานะครับ ก็เรียนเชิญเลยร้านป๋าชัยทีอยู่ที่เซียร์รังสิตชั้น 3 นะครับ โซนด้านหลังเลยบันไดเลื่อนตัวสุดท้ายของห้างนะเดินรอบๆบันไดเลื่อนเดี๋ยวก็เจอนะครับ หรือหาไม่เจอโทรมาเลย 0898833225 นะครับ ID Line ก็เบอร์นี้เลยหรือไม่ก็เป็น Vespa XXX นะครับ ทักมาได้ search ใน Google ก็เจอร้านเราแล้วครับ โอเค คลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกเรื่อยๆ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ